สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยกับผมแมน โกสินทร์ครับ ที่เพจวงในไทยลีกและทางไลน์แอด @OneSport นะครับ วันนี้ก็ มาคุยกันเรื่องข่าวใหญ่นะครับของ ทีมชาติไทยนะครับ ทุกคนก็คงจะติดตามข่าวและก็ทราบกันแล้วว่า ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้ประกาศยกเลิกการจ้างนะครับ ยกเลิกสัญญากับอากิระนิชิโนะ เฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าได้ติดตามในเนื้อหาข่าวสารเนี่ยก็ถือว่าสำหรับตัวผมนะก็ค่อนข้างจะแปลกใจอยู่ในส่วนของการรายงานข่าวตรงที่ว่าปกติการแยกทางกับโค้ชเนี่ยนะครับกับทางทีมชาติ ก็จะเป็นการขอบคุณนะฮะกับการที่เข้ามาช่วยเหลือต่างๆนานาแล้วก็มีการอวยพรให้โชคดีมันจะเป็นแนวนั้นซะมากกว่านะครับถ้าเป็นการจากกันด้วยดี แต่ถ้าเกิดออกมาลักษณะว่าขอยกเลิกสัญญาเนื่องจากว่าผลงานไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ อันนี้ก็ต้องใช้คำว่าไม่ใช่การแยกจากกันด้วยดีนักนะครับ ก็มีหลายคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องยกเลิกสัญญาในช่วงของการกักตัวนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom คืออากิระนิชิโนะเนี่ย เท่าที่เช็คจากฝ่ายที่ประสานงานเรื่องของการเดินทางเข้าประเทศไทยนิชิโนะมาถึงเมืองไทยเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมนะฮะวันที่ประกาศยกเลิกสัญญาก็คือวันที่ 29 นะครับ 29 คือเมื่อวานนะฮะผ่านไปเพียงแค่ 8 วัน ยังอยู่ในช่วงกักตัวปกติต้องกักตัว 14 วันนะครับ ก็บางคนก็เลยสงสัยว่านิชิโนะมาไทยจริงหรือเปล่าอยู่ญี่ปุ่นหรือเปล่านะฮะแต่ว่าเท่าที่เช็คดูผมว่าก็ไม่น่าจะเป็นถึงขนาดนั้น เพราะว่ามันจะเป็นความเสี่ยงเกินไป ถ้าเกิดเขาไม่ได้มาไทยแล้วเรายกเลิกปั๊บ แล้วมีข่าวว่าเขามาแบบเนี้ยวันหนึ่งถ้าเกิดเขาบอกเขามีการไปพูดทีหลังว่าเขายังอยู่ญี่ปุ่นอยู่เลยเนี่ยมันจะวุ่นวายมากกว่า เพราะฉะนั้นผมว่าประเด็นนี้ไม่น่าจะเป็นความจริงนะครับ ก็คือเขาน่าจะมาไทยนี่แหละ แต่ว่าพอประกาศยกเลิกตอนนี้เดี๋ยวพอเขากักตัวครบ 14 วันเขาก็คงไปเก็บข้าวของนะฮะที่เอามาใช้ในเมืองไทยเสื้อผ้า เพื่อจะเดินทางกลับญี่ปุ่นนะครับก็ได้ยินมาว่านิชิโนะมาคราวนี้เนี่ยเขาก็เตรียมแผนที่จะมาคุยว่าจะมีผู้ช่วยมาด้วยนะครับเอาคนญี่ปุ่นมาช่วยด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่าคุยกันในท่าไหนก็สรุปว่าคุยกันว่าผลงานไม่ตามเป้าแล้วก็ยกเลิกนะครับซึ่งประเด็นต่อไปที่น่าสนใจก็คือแล้วใครจะขึ้นมาคุมทีมชาติไทยในช่วงเวลานี้นะฮะอันนี้ผมถามปลายเปิดให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมก่อนแล้วกันนะครับว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรกับการที่ ทีมชาติไทยปลดนิชิโนะไปนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมก็มองว่าปลดก็น่าเสียดาย นะครับไม่ปลดก็อาจจะไม่แตกต่าง ถ้าเขาไม่ได้เอาผู้ช่วยมาจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดเขาเข้ามาแล้วเราไม่ได้ทำงานแบบเป็นอิสระมากเท่าที่ควรนะครับคือในช่วงที่ไป UAE เนี่ยนิชิโนะเขาไป แล้วก็มีผู้ช่วยนะครับที่เป็นล่ามก็คือคุณยูกินะฮะรวมไปถึง มิสเตอร์โอกุระนะครับซึ่งก็มาทำหน้าที่ประสานงานให้กับทางนิชิโนะคนนี้เป็นลูกชายของอดีตนายกสมาคมฟุตบอลของญี่ปุ่นนะครับเคยมาทำงานอยู่กับชลบุรีก็ปรากฏว่าหลังจากแคมป์ที่ UAE จบไปฟุตบอลโลกจบไป ทั้งโอกุระทั้งยูกิก็ถูกเลิกจ้างนะครับนิชิโนะเหลือตัวคนเดียวก็พอจะเดาแนวทางได้กันอยู่แล้วแหละว่าการมาคุยกันจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งผมเชื่อว่านิชิโนะเองก็เตรียมตัวไว้แล้วนะครับส่วนการยกเลิกคราวนี้ไม่มีรายละเอียดที่บอกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคงจะมีตามมาว่ามีค่ายกเลิกสัญญา หรือไม่เท่าไหร่อย่างไรนะครับเพราะว่าสัญญาของนิชิโนะจะไปหมดเดือนมกราคมปี65ก็คือต้นปีหน้าทีนี้ช่วงระหว่างนี้ทีมชาติไทยเหลือโปรแกรมแข่งขันเพียงแค่ในศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน23ปีนะครับที่จะต้องไปเตะที่ประเทศมองโกเลียนะครับในช่วง เวลาประมาณเดือนตุลาคมนี้นะฮะแล้วก็ซูซูกิคัพเนี่ยคาดว่าปีนี้คงยากที่จะจัดนะครับเพราะว่ายังหาเจ้าภาพกันอยู่เลยเขาไม่ได้เตะเย้าเยือนแล้วเขาจะเตะสนามเดียวเป็นเจ้าภาพนะครับซึ่งก็มีโอกาสที่จะยกข้ามไปเป็นปีหน้าก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้ FIFA Day ต้องเอามาอัดในโปรแกรมไทยลีกที่มันเลื่อนแข่งไป นะครับเพราะฉะนั้นนิชิโนะเองถ้าคุมทีมชาติต่อก็จะเหลือโปรแกรมแค่U23 ชิงแชมป์เอเชียแค่3เกม3หรือ4เกมนี่แหละนะครับแล้วก็หมดแล้วเพราะฉะนั้นการยกเลิกนิชิโนะก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายมากมายนักแต่ทีเนี้ยแนวโน้มตอนนี้ก็คือก็ยังจะไม่มีการจ้างโค้ชใหม่เข้ามาเพราะว่าจ้างมาตอนนี้ก็ไม่มีงานให้เขาทำมากมายนักนะฮะถึงแม้ว่าการทำงานไม่จำเป็นจะต้องไปทำหน้างานอย่างเดียวก็ได้ก็คือมีการเรียกเข้าแคมป์มีการไปดูฟอร์มนักเตะมันก็มี process ของมันอยู่นะครับ procedure ของมันอยู่ แต่ว่าก็จะใช้ทางโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดกับโค้ชระอิสระสิทธโรนะครับในการทำทีมชาติชุดU23 ไปชั่วคราวก่อนนะครับก็เป็นถือว่าเป็นเวที พิสูจน์ฝีมือนะครับเป็นเวที เรียกว่าสร้างผลงานนะครับถ้าเกิดผลงานดีก็ต่อยอดดันขึ้นไปคุมชุดใหญ่เลยถ้าเกิดไม่ดีขึ้นมาก็คงเปลี่ยนแปลงอีกนะครับซึ่งส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชบ่อยๆนะครับแล้วก็ที่อยากให้เกิดขึ้นเนี่ย step แรกเลยนะก็คือถ้ามีการจ้างโค้ชถ้าเป็นต่างชาติเข้ามา อย่างแรกคือโค้ชจะต้องมีทีมงานของตัวเองมาด้วยนะครับเหมาแพ็กเกจมาเลยนะครับเงินจ้างเนี่ยจ้างพร้อมกับทีมงานไม่ใช่จ้างโค้ชมาคนเดียวแล้วมาทำงานกับสตาฟไทยไม่ต้องมาหาสตาฟให้ทีหลังคือเขาต้องเซตทีมมาว่าเขาจะมีใครมาบ้างมาทำหน้าที่อะไรบ้างโดยทีมงานของเขาเพื่อจะให้ทำงานกันด้วยความเป็น เรียกว่าเป็นไปในทางเดียวกันล้อไปด้วยกันนะครับไม่ใช่ว่าคนนึงคิดอย่างคนนึงทำอย่างนะฮะส่วนการที่จะเอา โค้ชไทยเข้าไปเรียนรู้นะครับเข้าไปเป็นทีมงานทำได้แต่อย่าไปให้อำนาจโค้ชไทยหรือว่าคนที่ไม่ได้เป็นทีมงานของเขานะครับผมไม่ได้บอกโค้ชไทยไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่าการเข้าไป แล้วไปมีอำนาจในการตัดสินใจเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการคิดไม่เหมือนกันขึ้นมาแล้วมันอาจจะเกิดความรู้สึกที่เป็นสองฝักสองฝ่ายได้อันนี้คืออาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ นักบอลไทยอาจจะมีความรู้สึก เชื่อคนนั้นไม่เชื่อคนนี้ได้เพราะฉะนั้นมันทุกอย่างต้องเป็นแนวทางเดียวนะครับแล้วคนไหนไม่เห็นด้วยกับโค้ชก็ต้องตัดทิ้งนะครับเพราะโค้ชต้องเอานักเตะให้อยู่อะไรเงี้ยนะครับ สองขั้นตอนต่อมาก็คือเมื่อกี้บอกว่าโค้ชไทยเข้าไปเรียนรู้ได้2คือผมว่าตอนนี้ทีมชาติไทยควรจะต้อง ให้ความชัดเจนในการทำงานของฝ่ายเทคนิคนะครับก็คือกาเลส ตามาโกซาแล้วก็ทีมงานฝ่ายเทคนิคอื่นๆกับทีมชาติต้องทำงานร่วมกันนะครับทำงานร่วมกันหมายถึงว่าอะไรคือต้องมีการตรวจสอบการฝึกซ้อมนะครับมีการประเมินผลงานนะครับประเมินผลงานการฝึกซ้อมประเมินผลงานตัวผู้เล่นที่เรียกเข้ามา ประเมินนี่คือประเมินทุกคนประเมินโค้ชด้วยประเมินนักเตะด้วยแล้วก็วัดผลก็คือผลการแข่งขันสุดท้ายเป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่เป็นไปตามแนวทางที่ต้องการให้เล่นหรือไม่ต้องมีการวิ่งต่อเกมกี่กิโลเมตรต้องมีการพาสบอลสำเร็จทั้งหมดกี่ครั้งจ่ายบอลเสียไม่ควรเกินกี่ครั้งครอสบอลผิดพลาดไม่ควรเกินกี่ครั้งครอสบอลไม่เข้าเป้าอันนี้คือการวัดผลนะฮะประเมินและวัดผลซึ่งฝ่ายเทคนิคกับทีมชาติสำคัญมากถ้าเขาได้ทำงานร่วมกันก็คือต้องให้อำนาจทางกาเลสมาโกซ่าในการตรวจสอบประเมินและวัดผลนะครับและโค้ชทีมชาติก็ต้องทำงานภายใต้การดูแลของฝ่ายเทคนิคไม่ใช่ว่าเป็นลูกน้องนะแต่คือทำงานไปด้วยกันนะครับและถ้าให้กาเลสเลือกเองก็คงจะดีนะครับหรือมีส่วนร่วมในการเลือกด้วยคือฝ่ายเทคนิคควรจะเป็นคนมีสิทธิ์เลือกโค้ชทีมชาติมากกว่าฝ่ายอื่นๆและก็รวมถึงฝ่ายเอเจนต์ด้วย นึกออกไหมฮะ ฝ่ายเทคนิคเลือกนายกสมาคมเรียกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาคุยกันคนไหนดีค่าจ้างโอเคเงื่อนไขแล้วก็นโยบายแล้วก็เรียกว่าเป้าหมายเนี่ยมันตรงกันค่อยเอาคนนั้นนะครับอีก step หนึ่งเลยนะฮะก็คือเรื่องของการร่างสัญญา คือการร่างสัญญา ผมก็คงจะไม่ได้มีความรู้ไปเท่ากับฝ่ายกฎหมายหรือว่าฝ่ายการร่างสัญญาหรอกนะครับแต่ว่าอยากจะให้มีการตั้งเงื่อนไขในการยกเลิกสัญญาของทั้งสองฝ่ายก็คือถ้าเกิดทีมชาติไทยสมาคมอยากจะยกเลิกด้วยเหตุผลที่ว่าผลงานไม่เป็นไปตามเป้าหมายหรือว่ามีข้อผิดพลาดเกินที่จะรับได้อันนี้ต้องยกเลิกสัญญาได้โดยอาจจะไม่ต้องเสียค่าชดเชยหรืออาจจะต้องเสียแค่เพียง2เดือน3เดือนอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งก็อาจจะมีอยู่แล้วก็ได้อันนี้ไม่รู้นะครับ และก็ถ้าเกิดโค้ชมีสโมสรหรือมีทีมชาติอื่นมาจ้างอยู่ๆลาออกไปเลยเราก็ได้แต่นั่งมองตาปริบๆเพราะฉะนั้นต้องมีเงื่อนไขของการฉีกสัญญาด้วยว่าถ้าเกิดโค้ชลาออกไปเองโดยที่ผลงานมันก็ยังโอเคอยู่อะนะครับสมาคมหรือทีมชาติไม่ได้อยากให้เขายกเลิกถ้าเขาออกไปเขาต้องจ่ายเงินชดเชยด้วย อันนี้เพื่อไม่ให้เสียเปรียบนะครับก็คือต้องให้ทีมชาติไทยได้รับประโยชน์สูงสุดจากสัญญาที่เซ็นกับโค้ชแล้วก็อย่าตามใจโค้ชเยอะเพราะว่าเราเป็นนายจ้างเขามาเป็นลูกจ้างมาทำงานไม่ได้ไปเอาเปรียบเขาแต่ว่าสัญญามันต้องแฟร์2ฝ่ายแล้วก็ทีมชาติไทยต้องได้ประโยชน์สูงสุดนะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นจากผมนะครับใครคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ได้นะฮะหรือว่าอยากให้ใช้โค้ชไทยโค้ชนอกก็คอมเมนต์กันได้นะครับแล้วเจอกันเป็นประจำนะฮะที่เพจวงในไทยลีกและทาง LINE @OneSport ครับแล้วก็ฝาก Subscribe ที่ Channel ของผมด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ